มาแล้ว
ดูหมายเลข2เป็นตัวอย่างนะคะรองเท้าขนาดนี้
หนูเลี้ยงปลาใช่ไหมลูก เลือกสองคำถามค่ะลูก
ไรผมสวยมากเลยจริงๆ
ตอนนางไหว้นะนางไหว้สองคำถาม
นางเป็นคนมีมารยาทไง เห็นไหมเห็นไหมโดนก็แล้ว
ดิฉันไม่น่าลบหลู่ นะคะ
ตอนนี้ปรากฏกายให้คณะกรรมการเห็นก่อนนะคะเดี๋ยว
เห็นใช่ไหมคะเขาก็ยืน
คณะกรรมการเห็นชัดเจนนะคะ
ผู้เข้าประกวดยืนอยู่เห็นใช่ไหมคะโอเคนะ
โอเคค่ะหรือต้องมองลอดใต้หว่างขาไหมคะ
ค่ะ คำถามค่ะคำถามนะคะฟังดีๆนะคะแล้วตอบให้ได้นะคะ ส้มตำหนึ่งจานใส่ส้มกี่ลูกเพราะอะไร ส้มตำหนึ่งจานใส่ส้มกี่ลูกเพราะอะไร
ตำส้มโอไง
น้องเอ็ม น้องเอ็มไม่รู้นะคะว่าใส่ส้มกี่ลูกเพราะว่าการที่เราจะทำอาหารแต่อย่างใดนะคะคนที่ทำอาหารต้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณจะทำอาหารประเภทไหนให้คนชิมหรือคนรับประทานนั้นถูกปากมากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
และนางคือคนทำอาหารคนนั้นนะคะ
ใช่ค่ะลองไปทำหมกฮวกกับคุณอุ้ยดูไหมคะ อาค่ะขอรางวัล
ค่ะ
Popular Vote ให้กับนางนะคะ
ค่ะ20 วินาทีทองค่ะเชิญเลยค่ะมาได้เรื่อยๆนะคะ นางงามเราจิกตู้ปลากันน่องขึ้นกล้ามแล้วค่ะ มาได้เรื่อยๆค่ะมาอีกค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
ถือเป็นกรรมทำไมเขาให้แค่นั้นนะคะ มีอีกไหมคะ ถ้าทางจะหมด
น่าจะหมดแล้วนะคะ
ขอบคุณผู้ชมที่ให้คะแนนเราเร็ว
ค่ะ
ขอขอบคุณนะคะที่ ให้กำลังใจน้องเอ็มนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะลูก
ค่ะ
กลับที่ค่ะ
กลับเข้าที่ค่ะโอเค
หนูจะตีโค้งไกลค่ะลูก
อ๋อก็ไม่เดี๋ยวก่อนนะคือจะกลับข้างหลังก็คือไปอย่างนี้ไม่ได้เลยต้องเดินตั้งแต่ตรงนี้ก่อน อ๋อมันเป็นแพทเทิร์น
มีไปข้างหลังอันนี้ไม่มีใครว่าของบล็อกให้หนูใช่ไหมลูก หนูรู้สึกว่าเด็กคนนี้เขาจะกลัว
หนูคะเนี่ยพี่ฝากไปซื้อน้ำตึกแปดด้วยนะคะ ไม่หนูได้เดินเชิญตัวเยอะๆไงพี่ได้เห็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยอะไร อ่ะจริงๆแล้วพี่คอนตังเลยเนี่ย
เวทีเราสะอาดแล้วนะคะ
ได้อันนี้หมายเลขอะไรคะลูก
6 ค่ะต่อไปหมายเลข 7 ค่ะ
6 ต่อไปหมายเลข 7
เชิญเลยค่ะน้องต้นข้าว
ค่ะ